สวัสดีจ้า ทีมงานอีสานซูด กิจกรรมมื้อที่สองที่อุทยานแห่งชาติภูผายล ตื่นมากรุ๊ปนี้ก็บ่เฮ็ดหยังละจ้า ทำกับข้าวก่อนเลย ปิ้งย่างมาม่าครับ โจ๊กให้ท้องได้หิว
อย่า จิบ
กาแฟยามเช้า เม้ามอยต่อจ้า หลังจากท้องอิ่มแล้วก็มาย่างเลาะเบิ่งรอบบริเวณที่เรากางเต็นท์ คนมาพักหลายอีหลีจ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาววันพ่อเนาะจ้า
เพราะช่วง
หลังจากชมวิวเรียบร้อยแล้วก็พากันมาเก็บของเก็บขยะให้เรียบร้อย พอเก็บเสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้าไปชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยหวดเด้อจ้า
ตรงบริเวณ
ใกล้อ่างเก็บน้ำก็สามารถเข้ามากางเต็นท์ได้เด้อจ้า กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมเดินทางศึกษาธรรมชาติ
ศึก
สำหรับคนที่จะเดินทางจนสุดเส้นทาง อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อม ชุดรองเท้าแล้วก็น้ำดื่มเด้อจ้า เส้นทางที่ไกลที่สุดมีระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ขึ้นไปชมน้ำตกคำน้ำสางเด้อจ้า ส่วนกรุ๊ปเราก็เลือกชมน้ำตกรากไทรน้อยกันก่อน เพราะใกล้ที่สุดแล้ว เดินแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วจ้า น้ำตกก็ถือว่าสวยงามค่ะ น้ำตกชั้นนี้จะไหลลงไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยหวด บรรยากาศรอบๆก็เย็นสบายค่ะหลังจากชมความงามเรียบร้อยแล้วก็พากันเดินทางต่อไปน้ำตกชั้นต่อไปจ้า
หลัง
น้ำตกธารน้ำใส ส่วนน้ำตกอีกสองชั้นมีบ่าวตี๋ น้องลิตเติ้ล ไอแซคที่ย่างฮอดจ้า
ที่
ก่อนกลับบ้านก็พากันแวะเมตตาคาเฟ่เตางอยเด้อจ้า
เมต ที่
แวะเพิ่มพลังกันก่อน ร้านนี้ก็บรรยากาศดีดี มีมุมให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหลากหลายมุมจ้า แต่ช่วงที่เราไปข้าวเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามาช่วงข้าวเขียวคงจะงามคักเนาะจ้า มื้อนี้เราก็สั่งเค้กโอรีโอ ไอศกรีมช็อกโกแลต น้ำสมูทตี้สตรอเบอรี่ เอสเปรสโซ่เย็นพร้อมจ้า
เมนูน้ำกับเมนูของหวานแซ่บทุกเมนูจ้า
ส่วนกับข้าวมื้อนี้ก็ได้คะน้าหมูสับ กะเพราทะเล แล้วก็ไข่เจียวเด้อจ้า หลังจากอิ่มท้องแล้วก็พากันเดินย่อยอาหารกันก่อน บริเวณรอบรอบร้านก็เหมาะสำหรับเด็กเด็กแล่นเล่นและชมวิวมุมสูงได้ค่ะ คลิปมื้อนี้ก็ลาด้วยบรรยากาศดีดีรอบรอบร้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ